กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury นะครับ ออกสตาร์ท ออกไปแล้วครับ พี่เหลืองเจอพี่ดำเป็นไงครับ พี่เหลืองเจอพี่ดำ ไอ้ น่ารักไม่น่ารัก โอ้ย เบรก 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 โอ้ย หลุดไปไหนเนี่ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย เอ้ย โอ้ย เรียบร้อย ชนกันปี้ปนไปแล้ว ที่เท่าไหร่แล้ว ที่ 4 แล้ว ไปไหนกันหมด เฮ้ย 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 ที่ 2 แล้ว ทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้ย เฮ้ย ที่ 1 ที่ 1 เฉยเลย เออ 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 เบรก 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 เบรกหน่อย เบรกหน่อย โอ้ย ทิ้งห่างเลยครับทีนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นมาที่ 1 ได้นะครับ ชนตั้งกี่รอบเมื่อกี้นี่ เออ ทั้งชนทั้งหลุดนะครับ อุ้ย เกือบชนต้นไม้ เส้นชัยมาแล้ว โอ้โห ชนเข้าไปทั่วเลย โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ